สวัสดีครับบังวานจากตรงเป็นตุงนะครับใครที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกับบางทางเข้าหน้าช่อง TikTok นะครับวันนี้ฟุตบอลอังกฤษนะครับเป็นคิวของฟุตบอล FA คัพนะครับคืนนี้มีเตะกัน1คู่ระหว่างทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกับทีมท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะครับผู้มาเยือนเอเวอร์ตันนะครับคู่นี้นะครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นโอ้โหสวยหรูอลังการเหลือเกินนะครับชนะ 4 แพ้ 1 นะครับส่วนแมเอเวอร์ตันนั้นชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็เสมอ 1 เรียกได้ว่านะครับโอ้โห ฟอร์มนั้นต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยทีเดียวนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นหลังจากจบฟุตบอลโลกมานะครับเรียกว่าชนะรวดเลย 3 นัดในเทศกาล Boxing Day นะครับฟอร์มนั้นกำลังขึ้นหม้อเลยทีเดียวนะครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนะครับอย่างทีมนะครับเอเวอร์ตันนะครับฟอร์ม 5 นัด 3 นัดหลังสุดนั้นนะครับโอ้โหนะครับแพ้ 2 เสมอ 1 เก็บไม่ได้เก็บได้แค่แต้มเดียวในเทศกาล Boxing Day นะครับเรียกได้ว่านะครับโดนยิงไป 7 ลูกนะครับทำประตูคืนได้แค่ 3 ลูกนะครับมีปัญหานะครับในเกมรับนะครับแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับมีปัญหาในเกมรับเหลือเกินนะครับช่วงนี้นะครับมากันในเกม FA คัพคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับน่าจะมีการ rotation นักเตะนะครับจากชุดที่กำศึกในช่วงเทศกาล Boxing Day มานะครับหลายๆตำแหน่งนะครับหลายๆตำแหน่งเพราะว่านะครับ11 ตัวจริง 11 ตัวผู้เล่นในเทศกาล Boxing Day นั้นโอ้โหเล่นมา 10 วัน 3 นัด นะครับโอ้โหเรียกว่านักเตะเกิดอาการล้าอย่างแน่นอนนะครับวันนี้นะครับ rate ราคาที่เปิดมานะครับบังคับให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต้องชนะถึง 2 ลูกนะครับบางมองว่าคู่นี้นะครับสกอร์นั้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับคู่นี้เจอกันทีไรนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่สามารถที่จะเอาชนะ เอเวอร์ตันได้ขาดลอยนะครับบางมองว่าคู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะเอาชนะเอเวอร์ตันได้แค่ไม่เกิน 1 ลูกนะครับขอชี้ไปที่เอเวอร์ตันนะครับแล้วก็ไปที่สกอร์สูงนะครับติดสกอร์สูงไว้นิดนึงเพราะทั้ง2ทีมเจอกันนั้นโอ้โหเรียกได้ว่ายิงกันทุกนัดนะครับยิงกันทั้ง2ฝั่งนะครับให้ไปที่เอเวอร์ตันกับสกอร์สูงครับผมสวัสดีครับ